โจรผู้ร้ายก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะคะกับข่าวใหญ่ที่จังหวัดตรังน่ากลัวมากๆก็คือมีคนร้ายสองคนแอบเข้าไปลักทรัพย์ที่บ้านของนักธุรกิจชื่อดังในพื้นที่นะคะแล้วก็เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมภาคใต้ด้วยขนเซฟออกไปมีกล้องจับภาพได้ชัดเจนเลยนะคะรวมทรัพย์สินที่ได้ไปเนี่ยกว่าสิบล้านบาทล่าสุดจับคนร้ายมาได้บางส่วนแล้วนะคะไปดูพฤติกรรมของคนร้ายกันก่อนนี่คือกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนะคะที่เห็นคนร้ายสองคนใส่เสื้อคลุมศีรษะอำพรางใบหน้าปีนข้ามกำแพงรั้วเข้ามาช่วงเช้ามืดของวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะจากนั้นก็เดินเข้าไปภายในบ้านเข้าเข้าออกออกห้องต่างๆที่ชั้นล่างนะคะจนที่สุดเนี่ยก็ไปยกเอาตู้เซฟของผู้เสียหายคือนายอดิศรตันเฮงชวนนักธุรกิจชื่อดังไปได้หนึ่งตู้นะคะซึ่งทรัพย์สินด้านในค่ะมีเงินสดสองล้านแปดแสนบาทพระเครื่องหลวงปู่ทวดรุ่นสองสี่เก้าเจ็ดมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทพระเครื่ององค์อื่นๆนะคะสร้อยทองแหวนพลอยล้อมเพชรนาฬิกาโรเล็กซ์แล้วก็นาฬิกาอื่นๆนะคะรวมทั้งหมดกว่าสิบรายการมูลค่ากว่าสิบล้านบาทหลังเกิดเหตุตำรวจก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะพบพฤติกรรมของคนร้ายหลังปีนข้ามกำแพงบ้านเข้ามาก็พุ่งตรงลงไปที่ชั้นล่างเลยค่ะเข้าไปค้นหาทรัพย์สินจนไปเจอตู้เซฟแล้วก็ช่วยกันแบกเซฟออกไปได้นะคะโดยยังเอามอเตอร์ไซค์ของแม่บ้านนะคะมาใช้เป็นตัวช่วยในการขนตู้เซฟด้วยให้ดูตอนยกเซฟจากในบ้านก่อนแล้วก็พอออกไปเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์แม่บ้านนะคะมาใช้ในการเข็นเซฟนะคะแล้วก็ยกตู้นะคะหลบหนีไปได้เนี่ยได้เซฟใหญ่ๆไปเลยค่ะหลายคนบอกเอานึกว่ามีตู้เซฟเก็บของมีค่าไว้ในบ้านจะปลอดภัยคนร้ายยกไปทั้งเซฟคุณผู้ชมนี่นะคะอ่ะทีนี้สภาพหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาเก็บหลักฐานนะคะดูสภาพแล้วนะคะคนร้ายเนี่ยเตรียมอุปกรณ์มาเยอะนะแล้วแถมยังทิ้งมีดทิ้งขวานเอาไว้ด้วยนะคะแล้วไม่พอสงสัยตอนเข้ามาค้นบ้านเขาเนี่ยจะกลุ่มกลุ่มกระหายมีการเปิดไวน์ในบ้านเขาดื่ม
ครับ เฮ้ย
จนเกือบหมดขวดด้วยเนี่ยให้ดูสภาพร่องรอยที่คนร้ายทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้ารองเท้าแตะก็ถอดทิ้งเอาไว้ทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านขวดไวน์ที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ให้ดูนี่กินเกือบหมดนะคะแล้วบ้านเขามีสระน้ำก็ทิ้งรอยหยดเลือดอะไรไว้เนี่ยโอ้ริมสระน้ำคือ
เฮ้ย ครับ เออ
มีหลักฐานให้เจ้าหน้าที่นะตรงๆเก็บ ดี เอ็น เอ เก็บลายนิ้วมือแฝงได้เพียบงานนี้นะคะจนสุดท้ายเมื่อวานเจ้าหน้าที่แกะรอยเลยค่ะไปจับผู้ก่อเหตุมาได้หนึ่งคนนะคะคือนายนุชพงศ์อายุสามสิบเอ็ดปีไปจับได้ที่กระบี่นะคะพร้อมของกลางเงินสด
อืม
เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องนะคะซึ่งมอเตอร์ไซค์และมือถือเป็นของที่คนร้ายใช้เงินที่ได้จากการลักทรัพย์เนี่ยไปซื้อมานะคะนายนุชพงศ์ยอมรับร่วมก่อเหตุกับลูกพี่ลูกน้องของตัวเองชื่อนายสราวุธหรือเอ อ้างว่าหลังก่อเหตุก็แยกย้ายกันไปไม่ได้ติดต่อกันอีกนะคะโดยตัวเองได้ส่วนแบ่งแค่หนึ่งล้านบาททรัพย์สินที่เหลือเนี่ยโยนให้ลูกพี่ลูกน้องเลยบอกว่าอยู่กับนายเอทั้งหมดนุชพงศ์บอกว่าที่ก่อเหตุไปเพราะอยากได้เงินเอาไปใช้จ่ายไม่รู้ด้วยว่าบ้านนี้เป็นบ้านใครพร้อมยอมรับว่าตัวเองติดยาเสพติดแล้วก็เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้ว หนึ่งถึงสอง ครั้งด้วยค่ะ
ได้ตอนไหนอะคะ
ได้ล้านเดียว
ฮะ
ล้านครับ
ได้ล้านหนึ่งอ๋อถึงเอาเอาเบียร์ไปทำอะไรอะคะ
ก็ไปซื้อ เครื่องกัน
แล้วถึงตอนนี้ป่วยนี้คนอยู่ไหนอะคะ
ไม่อยู่ใน ไม่ได้ติดต่อเลยครับตั้งแต่วันนั้นไม่ได้ติดต่อเลย
ยังไม่รู้
ต่อว่าอยากได้ก็
เยก
ไปกันเลย
เยก คะ
อ่าซัดทอดแค่นี้บอกว่าอีกคนเนี่ยเอาทรัพย์สินที่เหลือไปหมดแต่ไม่รู้อยู่ไหนนะคะเอาย้ำนะคะผู้ก่อเหตุที่ยังหลบหนีอยู่อีกรายชื่อนายสราวุธหรือนายเออายุ
ครับ
สี่สิบเอ็ด ปีเราขึ้นภาพให้อยู่ที่หน้าจอในขณะนี้นี่คือบุคคลที่ตำรวจกำลังต้องการตัวและขณะนี้นายอดิศรที่เป็นผู้เสียหายเขาตั้งเงินรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาทแจ้งข้อมูลมาได้เลยนะคะที่สภ.สิเกาหรือตำรวจภูธรจังหวัดตรังหรือง่ายที่สุดแจ้งสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งได้เลยเพราะว่าทรัพย์สินเงินสดเขารวมมูลค่าสิบล้านตอนนี้ได้เงินสดคืนมา เจ็ดแสน
ครับ
มอเตอร์ไซค์และมือถือแค่นี้เองแล้วผู้ร่วมขบวนการบอกที่เหลือทั้งหมดเนี่ยอยู่กับคนนี้ค่ะ
โอ้แสบมาก
ค่ะ
นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ